สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับวิดีโอนี้ เราจะมาทำการนำเสนอเรื่องราวดีๆ สาระน่ารู้เกี่ยวกับประวัติวรรณคดีในสมัยอยุธยาตอนต้นกันครับ จะเป็นยังไง มาดูกันเลย เอาล่ะครับ เรามาทำความรู้จักกับวรรณคดีในสมัยอยุธยาตอนต้นกันดีกว่า ในช่วงนี้เนี่ยจะอยู่ในยุคราวๆปีพ.ศ. หนึ่งแปดเก้าสาม ถึง สองหนึ่งเจ็ดสอง ซึ่งในสมัยนั้นมีปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวกับสภาพบ้านเมือง หรือว่าสิ่งต่างๆในยุคสมัยนั้นที่มีผลต่อวรรณคดี เช่น หนึ่ง การแผ่ขยายอาณาเขต สอง การแย่งชิงราชสมบัติ สาม การตกเป็นประเทศราช จึงทำให้วรรณคดีในสมัยนั้นนะครับ ไม่ค่อยมีการสืบทอดหรือต่อยอดวรรณคดีที่มากนัก ดังนั้นวรรณคดีในสมัยอยุธยาตอนต้นจึงมีลักษณะต่างๆ ที่คล้ายคลึงกับสมัยสุโขทัยเป็นอย่างมาก ลักษณะคำประพันธ์ในสมัยนั้นจะเป็นประเภทโคลงและร่ายเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งมีวรรณคดีหลายเรื่องที่ นำทั้งสองอย่างนี้มาผสมกันใน วรรณคดีเรื่องเดียว ซึ่ง ในโอกาสนี้ เราก็จะเรียกว่าลิลิตนั่นเอง ลิลิตหมายถึงการนำเอาโคลงและร่ายมาใช้ผสมกันในเรื่องเดียวกันนะครับ เราจะสังเกตได้จาก วรรณคดีหลายเรื่องนะครับ จะใช้คำว่าลิลิตในการนำหน้าชื่อ ตัวอย่างเช่น ลิลิตโยนพ่าย ลิลิตพระลอ หรือว่าลิลิตโองการแช่งน้ำนั่นเอง เนื้อหาในสมัยนี้ส่วนใหญ่แล้วจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนา พระมหากษัตริย์ ความเชื่อหรือพิธีกรรมต่างๆ เราจะสังเกตได้ว่ามันก็ยังไม่ค่อยมีเนื้อหาที่มีความหลากหลายมากนัก ในยุคสมัยนี้เท่าไหร่ ต่อมาเรามาชมกันเลยครับว่า
มีเรื่องใดบ้างที่ถูกแต่งขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น
ลิลิตโองการแช่งน้ำครับ สำหรับผู้แต่งถูกสันนิษฐานว่าอาจจะแต่งในสมัยสมเด็จพระรามาธิที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองครับ แต่ไม่ทราบว่าเป็นใคร ความเป็นมานะครับ ต้นฉบับที่เหลืออยู่เขียนด้วยอักษรขอม เป็นวรรณคดีเรื่องแรกของไทยที่แต่งเป็นร้อยกรองอย่างสมบูรณ์แบบ เรียกว่าโองการแช่งน้ำครับ ฉันทลักษณ์ครับ แต่งด้วยลิลิตหรือคือมีร่ายกับโคลงสลับกัน ร่ายเป็นร่ายดังโบราณ โคลงเป็นโคลงแบบโคลงห้าหรือ มณฑินคติครับ เรื่องย่อนะครับ เริ่มต้นด้วยการสรรเสริญพระนารายณ์ พระอิศวร พระพรหม ต่อจากนั้นกล่าวถึงไฟไหม้โลกและพระพรหมสร้างโลกใหม่ เกิดมนุษย์พระอาทิตย์พระจันทร์ การกำหนดวันเดือนปี และการเริ่มมีพระชาธิบดีในหมู่คน กล่าวอ้ออ้อนวอนในสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออำนาจมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เทพยดาอสูรภูตผีปีศาจมาลงโทษต่อผู้คิดกบฏต่อพระเจ้าแผ่นดิน ส่วนผู้ที่ซื่อสัตย์จงรักภักดี ขอให้มีความสุข มีลาภยศ ตอนจบเป็นร่ายเชิดชูพระเกียรติพระเจ้าแผ่นดินครับ คุณค่าของวรรณคดีเรื่องนี้นะครับ หนึ่ง วัฒนธรรมประเพณีพระราชพิธีถือน้ำพระพิธสัตยาครับ สอง ด้านความเชื่อเป็นการแสดงความเชื่อตามคติของพระรามที่เชื่อว่าพระรามเป็นผู้สร้างโลก ให้กำเนิดมนุษย์และสรรเสริญวรรณคดีสำคัญครับ
ผมจะมาพูดถึงลิลิตยวนพ่ายนะครับ ลิลิตยวนพ่ายเนี่ยเป็นวรรณคดีที่แต่งเป็นลิลิตประกอบด้วยร่ายดั้นสลับกับโคลงด้านบาทกุญชร มีถ้อยคำสำนวนที่ลึกซึ้ง อาจจะทำให้เข้าใจได้ยากเล็กน้อย เพราะว่ามีคำโบราณและภาษาสันสกฤตปะปนอยู่มาก นอกจากเป็นหนังสือที่ใช้บทพรรณนาโวหารได้อย่างละเอียดไพเราะ ยังให้ความรู้ด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีมากมายแก่ผู้อ่านครับ ประวัติและความสำคัญของหนังสือเรื่องนี้เนี่ยปรากฏอยู่ในคำอธิบายของพระนิพนธ์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพในฉบับพิมพ์ครั้งแรก ซึ่งพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงพรหมวรานุรักษ์โปรดให้พิมพ์เมื่อปีพศสองสี่หกห้าว่า ลิลิตยวนพ่ายเนี่ยมีลักษณะเป็นวรรณคดีหรือเฉลิมพระเกียรติให้แก่กษัตริย์ แต่งขึ้นเนื่องจากความปลาบปลื้มยินดีในพระบารมีของกษัตริย์ครับ มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นอย่างมาก เพราะบรรยายเรื่องราวต่างๆไว้อย่างละเอียด แล้วก็ระยะเวลาที่แต่งเนี่ยจะเกิดใกล้เคียงกับเหตุการณ์นั้น ซึ่งเป็นหลักฐานประวัติศาสตร์ที่น่าเชื่อถือมาก ลิลิตยวนพ่ายเนี่ยมีลักษณะมาจนถึงทุกวันนี้แบบยังสมบูรณ์เลย หรือถูกแต่งเหมือนวรรณคดีบางเรื่อง ถ้อยคำที่ใช้ในโบราณก็จะนำมาถูกใส่ไว้ในลิลิตยวนพ่าย และก็สันสกฤตเนี่ยมีค่อนข้างมาก ถึงแม้จะใช้ถ้อยคำเหล่านี้ยังไม่ <coughs> ถึงแม้จะใช้ถ้อยคำเหล่านี้ยังไม่ถูกดัดแปลงแก้ไขจากคนชนคนชั้นหลัง จึงเป็นประโยชน์แก่การศึกษาด้านภาษาอย่างมากครับ แล้วก็ผู้แต่งเนี่ยยังไม่ปรากฏนามครับผม
วันนี้จะมาพูดเรื่องลิลิตพระลอ ผู้แต่งของลิลิตพระลอคือพระนารายณ์มหาราช ฉันทลักษณ์ในการแต่ง คำประพันธ์ในเรื่องลิลิตพระลอเป็นลิลิตสุภาพ ประกอบด้วยร่ายสุภาพ ร่ายสอดสร้อย โคลงสองสุภาพ โคลงสามสุภาพ และโคลงสี่สุภาพ สลับกันตามจังหวะ ลีลา และเนื้อหาของเรื่อง ความเป็นมาของลิลิตพระลอ ลิลิตพระลอได้เค้าเรื่องมาจากนิทานพื้นเมือง แสดงถึงสภาพความเป็นไปของสังคมในเวลานั้นอย่างเด่นหลายประการ ในด้านการปกครองแสดงให้เห็นการปกครองแบบนครรัฐ คือเมืองเล็กๆ ตั้งเป็นอิสระแก่กัน อันเป็นลักษณะปรากฏทั่วไปก่อนสมัยสุโขทัยและกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ในดินแดนทางภาคเหนือของประเทศไทย นอกจากนี้ เรื่องลิลิตพระลอยังเป็นตัวอย่างชัดเจนเกี่ยวกับการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ซึ่งอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศตกอยู่แก่ประมุขผู้เดียว เกี่ยวกับรัฐความเชื่อของสังคม ก็ปรากฏเด่นชัดในด้านภูตผีปีศาจ เสน่ห์ยาแฝงโชค ลางความฝัน และความซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อพระเจ้าแผ่นดิน เรื่องย่อของลิลิตพระลอ เมืองสวงและเมืองสลองเป็นศัตรูกัน พระลอกษัตริย์เมืองสวง ทรงพระสิริโฉมยิ่งนัก จนเป็นที่ต้องพระทัยพระเพื่อน พระแพง ราชธิดาของท้าวพิชัยพิษณุกรกษัตริย์แห่งเมืองสลอง นางลื่น นางโรย พระพี่เลี้ยง ได้ให้เจ้าสมิงพรายช่วยทาเสน่ห์ให้พระลอเสด็จมาเมืองสรวง เมื่อพระลอต้องเสน่ห์ได้ ตรัสลาพระนางบุญเหลือ พระราชมารดา และนางรักกัสวดี มเหสีเสด็จไปเมืองสลองพร้อมกับนายแก้งนางขวัญ พระพี่เลี้ยงพระลอทรงเสียวน้า ที่แม่น้ำกาหลงถึงแม้จะปรากฏลางร้าย ก็ทรงฝืนพระทัยเสด็จต่อไป ไก่ผีของปู่เจ้าสมิงพรายล่อพระลอกับนายขวัญและนายแก้วไปจนถึงสวนหลวง นางลื่นนางโรยออกอุบายลอบนำพระลอกับนายแก้วและนายขวัญไปไว้ในตำหนักของพระเพื่อนพระแพง ท้าวพิชัยพิษณุกรทรงทราบเรื่องก็ทรงพระเมตตารับสั่งจะจัดการอภิเษกพระลอกับพระเพื่อนและพระแพงให้ แต่เจ้ายาเลี้ยงของพระเพื่อนพระแพงทรงพยาบาท พระลออ้างรับสั่งท้าวพิชัยพิษณุกรตรัสสั่งให้ทหารไปรุมจับพระลอ พระเพื่อน พระแพงและพระพี่เลี้ยงทั้งสี่ช่วยกันต่อสู้จนสิ้นชีวิตทั้งหมด ท้าวพิชัยพิษณุกรทรงพระพิโรธ พระเจ้าย่าและทหารรับสั่งให้ประหารชีวิตทุกคน พระนางบุญเหลือทรงส่งทูตมาร่วมงานพระศพกษัตริย์สาม ในที่สุดเมืองสลวงและเมืองสลองกลับมาเป็นไมตรีต่อกัน คุณค่าที่ได้จากเรื่องลิลิตพระลอ หนึ่ง ในด้านอักษรศาสตร์ นับเป็นวรรณคดีที่ใช้ถ้อยคำได้อย่างไพเราะ ปลุกอารมณ์ได้ทุกอารมณ์ สอง ในด้านพระศาสนา ได้ให้แง่คิดทางศาสนา สาม ในด้านวิถีชีวิต ได้มองเห็นถึงความเป็นอยู่ของคนไทยในสมัยนั้นที่ยังเชื่อในเรื่องคุณไสย
โคลงกำสรวล ผู้แต่งเคยเชื่อกันมาแต่เดิมว่า ศรีปราชญ์ ผู้แต่งโคลงกำสรวล ถูกเนรเทศไปนครศรีธรรมราชในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แต่หญิงที่ศรีปราชญ์คร่ำครวญอาลัยคือ พระสนมศรีจุฬาลักษณ์ แต่มีผู้ออกความเห็นค้านความเชื่อดังกล่าวว่า เรื่องโคลงกำสรวลไม่ได้เกี่ยวข้องกับเมืองนครศรีธรรมราช กล่าวถึงการเดินทางจากกรุงศรีอยุธยาไปสุดแค่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทั้งไม่ได้กล่าวถึงความทุกข์ร้อนและมูลที่ต้องเนรเทศ เมื่อพิจารณาถึงลักษณะคำประพันธ์และถ้อยคำสำนวนภาษาที่ใช้โคลงกำสรวล น่าจะแต่งในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ทำนองแต่ง แต่งด้วยโคลงตั้งบาทกุญชร บทแรกเป็นร่ายดั้น มีร่ายหนึ่งบท โคลงดั้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บท ความมุ่งหมายของโคลงกำสรวล เพื่อแสดงความอาลัยคนรัก ซึ่งผู้แต่งต้องจากไป สำหรับเรื่องย่อของโคลงกำสรวลนะครับ เรื่องย่อเริ่มด้วยร่ายสดุดีกรุงศรีอยุธยา ว่ารุ่งเรืองงดงาม เป็นศูนย์กลางแห่งพุทธศาสนา สมบูรณ์พูนสุข ต่อจากนั้นกล่าวถึงการที่ต้องจากนางแสดงความห่วงใย ไม่แน่ใจว่าควรจะฝากนางไว้กับผู้ใด เดินทางผ่านตำบลหนึ่ง ก็รำพันเปรียบเทียบชื่อตำบลเข้ากับความอาลัยที่มีต่อนาง ตำบลที่ผ่านเช่น บางกระจะ เกาะเรียน หาดคะนอน บางทรนาง บางขะดาน ย่านขวาง ราชคราม ทุ่งพญาเมือง พระเทเชิงลาด นอกจากนี้ได้นำบุคคลในวรรณคดีมาเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ในชีวิตของตน เกิดความทุกข์ระทมที่ยังไม่ได้พบนางอีก อย่างบุคคลในวรรณคดีเหล่านั้น โดยกล่าวถึงพระรามกับนางสีดา พระสุธนูกับนางจิรประภา และพระสมุทรโฆสกนางพิศทุมดีว่าต่างได้อยู่ร่วมกันอีก ภายหลังที่ต้องจากกัน ช่วงเวลาหนึ่ง การพรรณนาสถานที่สุดลง โดยที่ไม่ถึงนครศรีธรรมราช สำหรับคุณค่าทางวรรณคดี โคลงกำสรวล เรียกว่าเป็นวรรณคดีอย่างยอดเยี่ยม เรื่องถ้อยคำสำนวนโวหารที่คมคายจับใจ แสดงความเป็นต้นคิดหลายตอน ทำให้กวีรุ่นหลังพากันเลียนแบบอย่าง
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปนี้มากครับผม